สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูครีมอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รัก สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้หน่วยคมนาคมนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ คุณครูครีมก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฝึกท่องอีกเช่นเคยค่ะ คือคำคล้องจองขับยานพาหนะ ขับรถขับเรือรถไฟ ขับมอเตอร์ไซค์ขับจักรยาน ขับดีๆ จะกลับถึงบ้านเมื่อขับยวดยานควรระวังเอ่ย อีกรอบนึงนะคะ ขับรถ ขับเรือรถไฟ ขับมอเตอร์ไซค์ขับจักรยาน ขับดีๆ จะกลับถึงบ้านเมื่อขับยวดยานควรระวังเอ่ย ในคำคล้องจองที่เราได้ท่องไปเมื่อกี้มียานพาหนะอะไรบ้างคะเด็กๆ มีรถยนต์ มีเรือ มีรถไฟ มีมอเตอร์ไซค์ แล้วก็อะไรคะ จักรยาน เหล่านี้นะคะคือยานพาหนะต่างๆ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 ประเภทคือ ยานพาหนะทางบก ทางน้ำ แล้วก็ทางอากาศ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะ คุณครูครีมจะพาไปเรียนรู้กันค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูครีมก็มีการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูครีมเดินทางด้วยนะคะ ว่าจะขึ้นรถอะไรไปดี อันดับแรก การคมนาคมทางบกก็จะมีอะไรคะเด็กๆ เด็กๆเห็นรถอะไรบ้างคะ รถยนต์ car รถตุ๊กตุ๊ก รถมอเตอร์ไซค์ motorcycle เด็กๆ คุณครูครีมก็เลือกได้แล้วนะคะ ว่าจะขึ้นรถอะไรไปดี เด็กๆ เห็นคุณครูครีมขึ้นรถอะไรคะ รถไฟนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษ train train รถไฟ น้องอะไรขับจักรยานมาคะ เด็กๆ ช่วยคุณครูดูหน่อยสิคะ จักรยานภาษาอังกฤษนะคะ คือ bicycle bicycle แปลว่าจักรยานนะคะ เมื่อคุณครูครีมขึ้นรถไฟแล้วนะคะ คุณครูครีมก็ต้องเดินทางต่อด้วยคมนาคมทางน้ำ เด็กๆสังเกตเห็นคุณครูครีมนั่งอยู่บนอะไรคะเด็กๆ เรือนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ship ship แปลว่าเรือ แล้วยังมีอะไรอีกคะเด็ก มีเจ็ตสกีนะคะ แล้วก็เรือดำน้ำ submarine submarine นะคะเด็กๆ เด็กๆ การเดินทางของคุณครูครีมยังไม่สิ้นสุดนะคะ คุณครูครีมจะต้องมาขึ้นเครื่องบิน ที่เด็กๆเห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการคมนาคมทางอากาศนะคะ เครื่องบิน ภาษาอังกฤษเรียกว่า airplane airplane มีอะไรอีกคะเด็กๆ มีจรวดนะคะ rocket rocket นะคะ แล้วก็มีบอลลูน balloon balloon ก็มีอะไรอีกคะ มียานอวกาศนะคะ spaceship spaceship นะคะเด็กๆ การเดินทางของคุณครูครีมใกล้ถึงที่หมายแล้วนะคะเด็กๆ แต่เอ๊ะป้ายอะไรคะที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้ เด็กๆรู้ไหมคะ คือป้ายสัญญาณจราจรนั่นเองนะคะ ก็จะมีสีอะไรคะเด็กๆ สีแดง สีเหลือง สีเขียว ซึ่งแต่ละสีนี้นะคะ ก็จะมีความหมายต่างกัน สีแดงก็คือสำหรับให้รถทุกคันหยุดนะคะ สีเหลือง เมื่อไฟสีเหลืองขึ้นมา รถทุกคันต้องชะลอเพื่อเตรียมที่จะหยุดค่ะ ไฟสีเขียวนะคะ คือรถทุกคันสามารถไปได้ค่ะเด็กๆ คุณครูครีมขอเดินหาที่พักก่อนนะคะ แต่เอ๊ะป้ายจราจรอะไรคะตรงนี้ เรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะ ป้ายแรกนะคะคือ ป้ายหยุดหรือ stop นั่นเองนะคะ ให้รถทุกคันหยุดนะคะ มองซ้ายมองขวา เมื่อสามารถไปได้แล้ว รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วจึงไปได้ค่ะเด็กๆ ป้ายต่อไปนะคะคือห้ามแซงนะคะ และป้ายสุดท้ายก็คือห้ามเข้านั่นเองค่ะ คุณครูครีมก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วนะคะเด็กๆ ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยคุณครูครีมเดินทางในวันนี้เด็กๆลองสังเกตการแต่งกายของคุณครูครีมสิคะ ว่าคุณครูครีมไปประเทศอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ให้ดอกไม้ตัวเอง3 ดอกสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ ขอบคุณค่ะ